ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านมีบริการกด game pass rate สิบไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server และระบบ ไอ ดี Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับ Sharky แล้วในวันนี้เราก็จะมา ล่าค่าหัวในโทรทัศน์นะครับผมนะหลังจากที่ตอนนู้นบอกไปว่าจะล่าค่าหัวในโทรทัศน์ตอนหนึ่งแสน sub แล้วเออจะมาเปิดหน้าเล่นในโทรทัศน์นั่นเอง บอกเลยโทรทัศน์นี่มันใหญ่มากตอนนั้นผมเล่นผลสั่นตื่นกับดาบเอมมาล่านะโอ้โห แม่ง จอโคตรใหญ่ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดหน้าเล่นในโทรทัศน์นะครับผมนะก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เออตอนนี้เนี่ยผมค่าหัวสามล้านสี่แสนแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดู top board กัน สามสิบยังวะ จะสามสิบ top เซิร์ฟหรือยัง ยังวะ โอ้ยังโอ้สี่สิบสาม top สามสิบโอ้ยมันสามล้านห้าเลยเหรอ โอ้โห มันเริ่มห่างกันขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย ห่างกันคนละแสนเลยอ่ะ ไม่ถึงแสนนี่หว่า เออนี่มันจะเริ่มห่างกันทีละแสนช่วงนี้ อือหือ จาก จากหนึ่งร้อยถึงสี่สิบนี่ไม่ยากเลยนะเออมันห่างกันแค่หลักหมื่นนะไม่ถึงแสนน่ะแต่ถ้าสามสิบขึ้นไปนี่ ห่างกันเป็นแสน แต่พอถึงนี้เพื่อ ห่างกันเกือบล้านโอ้โห ไอ้เหี้ยเป้าหมายอีกยาวไกลเลยวะกว่าจะสิบล้าน อีกยาวไกลเลย โอเค ปะเราไปล่ากันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะวันนี้ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะเออช่วงนี้เนี่ยยอดวิวน้อยมากนะครับผมนะการกดไลค์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเลยโอเค thank you หลายๆปะ เฮ้ย อะไรอะเรือเกิดหรอ <laughs> ป๋าตีคนที่กำลังตีเรือดีกว่า เดี๋ยวเตรียมหอกก่อน เตรียมหนี ไปกันนะครับวัยรุ่น โอ้โห ไอชิบหาย ไม่ถนัดเลย แล้วจอมันใหญ่มาก เห็นมังกรละหนึ่งตัวจากไกลๆ เฮ้ย นี่มันข้อดีของโทรทัศน์หรือเปล่า โอ้โห เห็นโคตรไกล ราคา อุ้ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะสองแสนเหรอเดี๋ยวนะ ผมมองไม่เห็นว่ะ ผมมองไม่เห็นตัวหน่วยข้างหลัง <laughs> เห็นแค่สี่ตัวข้างหน้า เพราะจอมันใหญ่เกิน สวัสดีครับวัยรุ่น และเอามังกรก่อนเลยไง เห็นมาตั้งแต่ไกลๆละ เอาไปหนึ่ง เอาเฮ้ย เอาปิด พี วี พี เฮ้ย ไม่นะ มันไม่เหมือนในคอมเลยอ่ะ เมาส์มันหน่วงๆอ่ะ เออ มันเป็นเพราะจอใหญ่แน่เลยว่ะ โอ้โห กูจะหันเมาส์ได้ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไร กูทำอะไร ล่วงหรือเปล่า ว่าไงพ่อหนุ่ม แตกไปหนึ่ง เฮ้ย เอาเรื่อง แล้วผมกะระยะไม่ถูกเลยไงไอ้เหี้ย มันไม่เหมือนในจอคอมอ่ะ เออ อ้าวเฮ้ย แล้วมังกรเดีย <laughs> ลูกกระสุนเต็มหน้า ล่วงไปเลย โดนด้วย โบะ เอ้าไม่โดนได้ไงอ่ะ ลาก่อน เลือกไปอีกหนึ่ง เหมือนเขามอบเลยเว้ย แล้วดูผมเงยหน้าเล่นดิแม่ง คิดเอาว่าจอมันใหญ่ขนาดไหน สวัสดีครับ คนนี้ยังไม่ได้ฆ่า อ้าวมันปิด พี วี พี อยู่ตัวดิ คนนี้ล่ะ เหมือนกัน เฮ้ย ก็สับเข้าไปเลยครับล่วงไปอีกหนึ่ง thank you เรือที่ช่วยตี มันคือตัวเดิม เอาหรือเปล่า ปิดเอ้ย มันไม่ได้ปิด พี วี พี ป่ะ เอาแล้วก็สับอะไรอ่ะ แล้วสับอะไรอ่ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม Sharky โบะเอาเฮ้ยหมัดกูไปล็อกใคร ล่วงไปอีกหนึ่งสวย อ้าวปิด พี วี พี ไปแล้ว เฮ้ย ลืมใส่ฟองสบู่ สวัสดีครับทุกท่าน ขอมาเก็บกล่องด้วยคนได้ไหม เอาเพชรมา โอเค สี่เพชร เจ๋ว เงิน เพชรอีกสักอันดู เฮ้ย อ๋อ ตกใจ ได้อะไรได้ได้อันไหนมามา ได้อ๋อนี่ ได้สร้อย เฮ้ย คนฟาร์มเฮ้ยสองตัว เอาไอ้นี่ก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกระตุกงั้นน่ะโปเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไปแล้วกูย้ายเลิฟแล้ว ไอ้ซัด โป กูระแวงโปมากช่วงนี้เกือบถูกโปฆ่าหลายรอบชิบหายเลย ถึงจะเป็นโปฟาร์มกูก็กลัว ปกตินี่โปฟาร์มผมก็ไปฆ่านะเออ แต่ช่วงนี้แม่งไอ้เหี้ยกูระแวงโปไอ้สัตว์ สี่ตัว เอามังกือก่อนเลยละกันนะตัวบักเอฟนี่แหละกูชอบมากๆอ้าวปิด พี พี อะตูอ้าวเฮ้ย โดนจุก ไอชิบหายผมงงกับ skill มากเลยแม่งกูกดอันไหนไม่ค่อยจะโดน โอ้โห มันหลบผมได้ตลอดเลยวะ สับเข้าไป เอ้ยมังกือใจะเย็นนะเฮียเราพวกกันไม่ใช่เหรอ เราพวกเดียวกัน ตะกี้ใครมันจะสับกูวะ ฮะ ไอ้ไหน ดาบเอ็มมะไอ้ไหนใช้ดาบเอ็มมะวะ เอาเอาเอาเฮ้ยอย่ามาขวางดิมังกือ ล่วงไปหนึ่ง อ๋อ กูเจอตัวอะไรอ๋อไอ้นี่อ่าได้เลยพ่อหนุ่ม มา มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันหายไปไหนไวจังอะ มันไปนู่นแล้ว ลองเข้า safe zone ไปไวจังอะ ไอ้เหี้ยนี่แปลกๆนี่โปรปะเนี่ย ตะกี้มันเพิ่งมาสับกูอยู่เลย มันคือจะเข้า safe zone ไวแท้ เอ้า นี่อย่างวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูระแวงนะเว้ย ไอ้ห่าอะไรที่มันไวๆอย่างนี้ กูออกเซิร์ฟดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ช่วงนี้กูระแวงโปรบ่อยมาก มา ขอล่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายละกัน เท่าไหร่อ่ะ เจ็ด เจ็ดหมื่นเนาะเจ็ดหมื่นเก้า เฮ้ย นี่มันชื่อเหมือนกันเลยนี่หว่า นี่มากันเป็น clan มันเว้ย มันชอบติดมังกรเว้ย เอาไปหนึ่ง combo ล่วง เอาเฮ้ย มึงรอดได้ไง เชด อยู่กันโคตรเยอะ เชโด อยู่กันโคตรเยอะ สามตัวเหี้ย มาเลย ทีละตัวมา กล้าตามมาหรือเปล่า กล้าเล่นบนน้ำหรือเปล่า มาดิ บนบกกูเสียเปรียบ แต่ว่าบนน้ำกูได้เปรียบ อ้าวต่างคนต่างเชิงแล้วทีดิ ไอห่า มีสองตัวกูอะไรอ่ะ เข้ามาลุมเลยแม่ โอ้โห เอาเฮ้ย ดีทำไมสองตัว อะไรวะ เฮ้ย กูอยู่ไหน เฮ้ย ตายแน่นอนกู ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว ไอ้สัตว์ผมหยิบหอกไม่โดนไอ้เหี้ยกูไม่ชินในคอมเฉยๆหรอกไอ้กูไม่ชินในโทรทัศน์เฉยๆหรอก ไอ้ห่า ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ตะกี้ว่าจะโชว์หนึ่งลุมสองซะหน่อย แต่ฆ่าได้แค่ตัวเดียวเว้ย ผมกะจะควักควักหอกแล้วก็หนีขึ้นไปไง แต่กูหยิบหอกไม่โดน <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ซีเรียสค่าหัวอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมว่าเออฮ่ามาทำตามสัญญาที่บอกไว้ ว่าจะมาเล่นในโทรทัศน์ โอเค ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ ฝากกดติดตามให้ด้วย คลิปนี้เสียค่าหัวอีกแล้ว กูรู้สึกว่าเวลากูอัดคลิปทีไรกูเสียค่าหัวบ่อยมาก ไอ้หาทำอะไรที่มันพิเรนพิเรนนี่ค่าหัวกูร่วงตลอดเลย เออ แล้วก็ต้องไปล่ากลับคืนมาครับท่านผู้ชมฮะ อ่า เสียไปสามหมื่น สุดยอด ฝากกดไลค์ให้ด้วย